ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องพรรคการเมืองซึ่งเป็นพรรคการเมืองใหญ่ซึ่งเราหวังว่าในอนาคตเราจะมีพรรคการเมืองใหญ่สักสองพรรคนะครับจะได้ปฏิรูปการเมืองให้ถูกต้องแท้จริงว่าอำนาจอยู่ที่ประชาชนตรงไหนภาคไหน คนเขานิยมพรรคไหนก็พรรคนั้นก็ได้เป็นรัฐบาลไปนะครับตอนนี้เมื่อพูดถึงพรรคการเมืองแล้วเนี่ย ต้องมาต่อให้เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องเราต้องพูดถึงลัทธิการเมืองด้วยนะครับ คุณวิทยาจะอธิบายให้ฟังว่าลัทธิการเมืองมันสำคัญยังไงครับกับการเมืองของประเทศทั้งหมดอ่ะ
คืออย่างนี้ฮะไหนๆเราคุยกันมาถึงเส้นทางนี้แล้วเนี่ย ผมอยากจะสรุปตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อย้ำนะ ว่าขณะนี้ หรือในอดีตที่ผ่านมาก็ตามเราเจอวิกฤตแต่ละครั้งเนี่ยเราจะมีทางเลือกให้เดินอยู่สองทางเท่านั้นเอง ถ้าเราเลือกโดยการใช้อำนาจ เป็นธรรม ใช้ปืนตัดสิน นั่นเราก็เดินยากไปในทางเส้นอำนาจซึ่งมันเป็นตันไงตันแล้วจบแล้วปัญหาประเทศทรุดโทรมถูกไหมฮะถ้าเราเลือกเส้นทางประคับประคองประชาธิปไตยไว้ถึงมันจะช้าแต่มันค่อยๆพัฒนาค่อยเติบโตและเรารอให้ประชาชนเนี่ยตื่นตัวมีความรู้ทางด้านการเมืองมีเข้ามาส่วนร่วมรับผิดชอบสูงขึ้น ซึ่งณเวลานี้เรามีแล้ว นะเราปัจจัยตัวนี้เรามีแล้วประชาชนพร้อมแล้วเขาพร้อมที่จะชี้นำทางการเมือง นั้นสิ่งที่เราจะต้องเจอในวิกฤตครั้งนี้ก็คือจะเลือกทางไหนอีกเหมือนกัน ถ้าคุณจะปฏิวัติอีกคุณก็เลือกทางเดิมเก่าๆคราวนี้ตอกมันจะยิ่งแคบและสั้นลง มันจะจบเร็วนะฮะแต่ถ้าคุณเลือกเดินไปข้างหน้าเนี่ยนะเดี๋ยวผมพูดนิดหนึ่งก็มีคนเป็นห่วงครับถ้าเลือกปฏิวัติเนี่ย มันประเทศไทยที่จะแยก แยกเป็นส่วนๆเขาวิเคราะห์ออกมาเลย ทำไมถึงแยกเพราะเพราะอำนาจเนี่ยมันมันมันไม่เข้าใครออกใครแล้วมันไม่ให้ความเป็นธรรมอย่างทั่วถึง นั้นคนภาคเหนือจะไปทางหนึ่งภาคอีสานไปทางภาคกลางก็ไปทางภาคใต้ไปทางในสุดท้ายแล้วมันจะเจอภาวะอย่างนี้ แล้วสุดท้ายคุณต้องมามีฉินซีฮ่องเต้มารวมอีกทีหนึ่ง มันยากอ่ะ มันเหนื่อยเพราะฉะนั้นอย่าไปทำอย่างนั้นดีกว่าก็คือช่วยกันพัฒนาประชาธิปไตยดีกว่านะครับ ผมจะพูดถึงลัทธิการเมืองผมอ่านบทความคุณนิติภูมินวรัตน์ในไทยรัฐวันนี้ผมรู้สึกว่าเอ๊ะคุณนิติภูมินี่ให้แง่คิดที่ดี คุณนิติภูมิแกพูดถึงว่าลัทธิ ที่ ที่ไม่ที่ไม่ดีนะมีอยู่สองลัทธิ หนึ่งลัทธิขุนนาง ใช้คำว่าลัทธิขุนนางนะครับเป็นศัพท์เฉพาะของคุณนิติภูมิ ลัทธิขุนนางก็เกิดจากแนวคิดที่ว่าขุนนางนั้นจะต้องเป็นผู้นำ เป็นคนระดับบนของสังคมเป็นผู้มีอำนาจและเป็นผู้ได้รับการยกย่อง สรรเสริญอยู่ตลอดเวลาเขาต้องการคนคารวะยกย่องเข้าไปก้มก้ม กราบประนมกรตลอดเวลา เขาไม่ให้ความสำคัญกับประชาชนเขาคิดว่ามีแต่คนกลุ่มพวกเขาเท่านั้นเองที่จะทำให้ประเทศนี้มันอยู่รอดได้นี่คือลัทธิขุนนาง มันจบไปพร้อมกับประวัติศาสตร์ของโลกไปแล้ว เดี๋ยวนี้ในประเทศต่างๆเขาไม่ใช่ลัทธินี้แล้ว นะครับก็เป็นลัทธิฉวยโอกาส นะครับคุณนิติภูมิก็ใช้คำว่าลัทธิฉวยโอกาสลัทธิฉวยโอกาสนี้อาจจะอยู่ในรูปประชาธิปไตยก็ได้ รูปคอมมิวนิสต์ก็ได้หรือรูปเผด็จการก็ได้ แต่ทำไมถึงต้องใช้คำว่าลัทธิฉวยโอกาสเพราะคนที่เป็นพวกที่ทำงานทางการเมืองในลัทธิเนี่ย จะยึดมั่นในตนเองเป็นหลักเหมือนกับขุนนางเลยแต่เขาแปลงร่าง บางรูปแบบวิธีการเขาจะใช้เล่ห์เหลี่ยม คบกับศัตรูแล้วก็บอกว่าเป็นมิตร คบกับมิตรแล้วก็บอกว่าเป็นศัตรูคนพวกนี้จะปากกับใจไม่ตรงกัน จุดหมายก็คือประโยชน์ของเขา และกลุ่มของเขาเท่านั้น นี่คือลัทธิฉวยโอกาสซึ่งเป็นประเภทสุดโต่ง คุณนิติภูมิก็สรุปว่าทั้งสองลัทธินี้เป็นลัทธิที่ติดลบ มันไปไม่รอดเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีลัทธิอื่น ซึ่งจะต้องเข้ามาให้มันเหมาะสมนะครับผมก็จะทิ้งท้ายนี่ผมขยายความต่อจากคุณนิติภูมินิดนึงก็คือว่า คุณนิติภูมิยังไม่ได้เขียนถึงตอนนั้นแต่ผมผมเสนออย่างนี้เลยนะไม่ว่าคุณนิติภูมิจะฟังหรือไม่ฟังก็ตาม ต้องใช้ลัทธิที่เป็นสายกลางในหลักศาสนาพุทธ นะครับไม่ตึงไปไม่สุดโต่งไปทั้งซ้ายทั้งขวาเดินไปตรงกลางไปอย่างนี้เรื่อยๆโดยสอดคล้องกับโครงสร้างทางประวัติศาสตร์ ทางระบบสังคม นะทางอารยธรรมหรือขนบวัฒนธรรมประเพณีของคนในชาติเพื่อนำไปสู่จุดสูงสุดที่อย่างคุณอนันต์พูดคือความสงบสุข และความมั่นมั่นคง ถ้าเดินสายกลางเนี่ยเราเดินได้เพราะเรามีศาสนาพุทธนำร่องอยู่แล้ว นะครับถ้าหากว่าทุกคนจะหันมาใช้ศาสนานี่เป็นหลักยึดเหนี่ยวแล้วก็ลงโทษคนที่ก่อกรรมทำเข็ญสร้างบาปสร้างกรรมอย่างชัดเจนนะ ความไม่ยุติธรรมทั้งหลายในสังคมนี้อาจจะไม่มีก็ได้ ระบบศาลก็อาจจะกลับคืนมาเหมือนเดิมก็ได้การทหารก็กลับเข้ากรมกองไปพ่อค้านายทุนอาจจะเห็นแก่ตัวน้อยลงหรือไม่เห็นแก่ตัว ประชาชนก็จะโตขึ้นมาทั้งแผงเลย นี่ผมก็คิดว่าลัทธิการปกครองแบบนี้เราต้องช่วยกันดันไปทางนี้ให้ได้ครับ
คุณสุภเกียรติฮะ ผมกระดากกระดากปากและกระดากใจนะไม่อยากจะพูดว่าประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยนะฮะแต่ว่าที่ต้องพูดความจริงเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราประเทศไทย เพียงแค่ตั้งไข่ประชาธิปไตยเท่านั้นนะครับผมถือว่าประชาธิปไตยจริงยังไม่ได้คลอดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสุภเกียรติคิดว่าเราจะกำจัดลัทธิอะไรต่างๆออกไปได้อย่างคุณวิทยาพูดไหมฮะเราเดินทางสายกลางโดยมีพระมหากษัตริย์โดยมีประชาธิปไตยโดยมีความสงบสุขสันติความความความสามัคคีเนี่ยคุณสุภเกียรติว่ามันจะไปได้ไหม
ด้วยความหวังอันเต็มเปี่ยมในหัวใจผมผมคิดว่าได้นะแต่ว่าผมอยากจะเสริมนิดนึงว่าลัทธิแก้ไม่ว่าซ้ายหรือขวาที่คุณวิทยาได้ได้เอ่ยขึ้นมาตะกี้นี่นะ ผมคิดว่ามีตัวอย่างจริงที่ผมจะชี้ให้เห็นว่าประวัติศาสตร์จีนตอนหนึ่งภายหลังที่ดอกเตอร์ซุนยัตเซนได้ทำการปฏิวัติโค่นล้มราชวงศ์ชิงในประเทศจีนขึ้นนั้นเมื่อปี สองพัน เก้าร้อยสิบเอ็ด นั้นต่อมาเกิดความยุ่งยากอย่างมากมาย ขุนนางขุนศึกคนหนึ่งที่ได้รับอำนาจมากมายขนาดเป็นจอมพลนะฮะชื่อหยวนซีไขครับ ผมย้ำอีกทีว่าชื่อหยวนซีไขในประวัติศาสตร์จีนเนี่ย ได้คิดรวบอำนาจในลักษณะนี้ไปเลยอันนี้แสดงให้เห็นชัดว่าเป็นกลุ่มฉวยโอกาสซึ่งมุ่งมั่นเพื่อจะ กอบโกยผลประโยชน์ เพื่อความ เพื่อตัวเองและพรรคพวกเท่านั้นไม่ได้นึกถึงความสงบสุขหรืออนาคตของประเทศชาติเป็นสำคัญ สำหรับเมืองไทยนี่ก็เหมือนกัน ผมคิดว่าณวันนี้ที่เรานั่งคุยกันเนี่ยก่อนที่จะมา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 เข้าสู่การออกอากาศเนี่ยพวกเราก็คิดกันว่าการติดตามข่าวในระยะ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย คนหลายๆคนแม้กระทั่งคนในระดับสูงๆขึ้นไป นอกเหนือ ไปจากคนธรรมดาแล้วแต่เดิมมาคนเหล่านั้นเคยตั้งเป้าไว้ว่าผู้ที่มาชุมนุมเป็นหมื่นเป็นแสนนั้นน่ะ มาเพื่อคนคนเดียวมาปกป้องผลประโยชน์เพื่อท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรแต่ต่อมาได้เริ่มเปลี่ยนใจแล้วครับรู้สึกว่า คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมีจริงส่วนน้อยส่วนหนึ่งเท่านั้น ที่มาปกป้องผลประโยชน์ของท่านอดีตนายกรัฐมนตรีแต่ที่จริงแล้วพวกท่านทั้งหลายที่มาเนี่ยด้วยความเสียสละเงินทองของตัวเองเหนื่อยยากเสี่ยงต่อการ เจ็บป่วยมากมายมหาศาลก็เพราะรักประเทศไทยและต้องการเรียกร้องให้ปรับเปลี่ยนกติกาการปกครองของประเทศไทยเสียใหม่ซึ่งก็คือรัฐธรรมนูญนี่เองเพื่อให้มีสิทธิ์มีเสียงได้รับความยุติธรรมได้รับการปฏิบัติอย่างเสมอหน้ากันหมดไม่ใช่แต่เพียงว่า บุคคลที่เป็นพรรคพวกของตัวนั้นทำอะไรก็รู้สึกไม่ผิดแต่ว่าคนอื่นที่ไม่ใช่พรรคพวกของตัวมันจะได้รับการกระทำผิดอย่างรวดเร็วไปด้วย ครับ
ครับ ผมมานั่งเปิดประวัติศาสตร์การเมืองดูนะครับผมนั่งนับเลยว่า ทางออกที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยคือการยุบสภาเนี่ย ตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้ามาเพิ่งมีสิบสองครั้งนะครับครั้งแรกมีวันที่สิบเอ็ดกันยายนสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับ สมัยที่พันเอกพญาพหลพลพยุหเสนาเป็นนายกนั่นเป็นครั้งแรกนะครับครั้งครั้งสุดท้ายเนี่ย ก็คือ ที่กำลังจะเกิดเนี่ย
ทักษิณชินวัตร
ไม่ผมผมอยากให้เกิดนะครับคือสิบสองครั้งมันเกิดมาแล้วใช่ไหมครับผมอยากให้ครั้งที่สิบสามเนี่ยที่มันจะเกิดเนี่ย
อ๋อ ครับ
จะเป็นการยุบสภาโดยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แต่ว่าความปรารถนาของเราทั้งหลายเนี่ย จะสำลิดผลหรือไม่ไม่ทราบแต่อันนี้มันส่งผลกับประเทศนะครับ และผมบอกจริงๆว่าผมไปเปิดประวัติศาสตร์แล้วผมนับผมนับการรัฐประหารไม่ไหวไม่ไหวนะครับผมผมนับไม่ไม่ไม่ถ้วนนะเพราะมันเยอะเหลือเกินนะครับแล้วก็ไม่อยากนับเพราะผมผมไม่อยากให้มีการรัฐประหารอีก ขอให้ครั้งวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเป็นครั้งสุดท้ายคุณวิทยาว่ามันจะเป็นไปได้ไหมฮะคุณอภิสิทธิ์จะยุบสภา
คืออย่างนี้ครับคุณอนันต์นะ การ การเมืองเนี่ยมันก็เหมือนกับการตั้งกาน้ำร้อนบนเตา นะน้ำมันเดือด น้ำมันเดือดแล้วมันต้องมีทางระบายออกถูกไหมครับก็ต้องเปิดฝากาบ้างมีควันออกทางพวยกาบ้าง นะถ้าถ้าไปไปอุดสมดเนี่ยคุณปิดทาง กามันระเบิดนะ แล้วพังพินาศหมด การยุบสภานั่นคือทางออกอันหนึ่งของระบอบประชาธิปไตย ที่ป้องกันไม่ให้การะเบิด นะการยุบสภาไม่ใช่เรื่องเสียหายเลย เขาคุณทะเลาะกันแบบไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้จักจบเนี่ยนะ แล้วคุณก็เถียงกันแล้วก็แตกแยกกันทหารก็ทำงานเหน็ดเหนื่อยตำรวจก็เหน็ดเหนื่อยประชาชนก็ไม่มีจะกิน มันมาถึงทางที่คุณจะต้องเสียสละแล้วล่ะนักการเมือง ใครก็ตามที่มีอำนาจเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะต้อง ใช้อำนาจของคุณเนี่ยดึงดันไปตลอดว่าผมเอาอย่างเงี้ยผมไม่ยุบสภาเพราะผมเชื่อมั่นว่าอีกฝ่ายหนึ่งประเดี๋ยวมันก็แห้งตายไปถ้าคิดอย่างนี้คุณเห็นแก่ตัวนะ คุณต้องคืนอำนาจให้ประชาชนคุณอนันต์ เพราะให้ประชาชนเขามีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ระบายความเครียดออกไปซะทางสังคม โดยการเลือกตั้ง แล้วเมื่อประชาชนเขาตัดสินอย่างไรแล้วคุณต้องเคารพเขานะ คุณจะไปบอกว่าผมไม่เชื่อหรอกไอ้นั่นมันโกง มันก็ไม่สิ้นสุดอ่ะ ถ้าคุณไม่เคารพกติกาอาจารย์ปรีดีพนมยงค์พูดเสมอเลยว่าประชาธิปไตยนั้นต้องเข้มงวดต่อระเบียบวินัย ต้องเคารพกฎหมายอย่างเคร่งครัดมากกว่ายิ่งกว่าทุกระบอบการปกครอง เพราะประชาธิปไตยถ้าไม่เคารพกฎหมายแล้วเนี่ยสิทธิเสรีภาพบุคคลมันจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง
เมื่อกี้ผมผมไม่ได้พูดถึงการยุบสภาครั้งสุดท้ายครั้งที่สิบสองนะฮะที่ผมไม่พูดเพราะว่าผมจะบอกว่า
นะครับ
ครั้งที่สิบสองครั้งสุดท้ายเนี่ย เมื่อวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าคุณทักษิณยุบสภา
ครับ
หวังว่าจะมีการเลือกตั้งใหม่แต่คุณทักษิณไม่จากยุบสภาแล้วโดนปฏิวัติเลยเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดด่างที่เขาอ้างมาได้ตลอดนะครับนี่คือจุดด่างอีกอันของประชาธิปไตยเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันต่อนะครับ